ค่ะ เสื้อลูกค้า ค่ะ นี่คือผ้าฝ้ายนี่ต้องใส่กระดุมกะลานะคะ คือทางบ้านนี่เอิ้นกะปูนะคะ กะปูมะพร้าว กะลามะพร้าวนะคะ เขาก็สิเฮ็ดเป็นกระดุมนะคะ สำหรับใส่กับไอ้ผ้าฝ้ายเนาะค่ะ ค่ะ ก็เป็นว่าเรียบร้อยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานนะคะ เฮ็ดงานเบิดมื้อเลย ขยัน เป็นหยังคือขยัน ว่าลูกค้านำครั้งที่ 5 เนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไป ค่ะ นี่เป็นผ้าทอด้วยมือนะคะ ตำ หมายความว่าเป็นผ้าต่ำหูกเนาะค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ตัดทรงง่ายๆ นะคะ คือทรงคอกลมนะคะ นี่คือกระดุมกะลาหรือว่ากะปูบ้านเฮานั่นเองเนาะค่ะ ค่ะเสื้อผ้าฝ้ายนี่ต้องใส่กับกระดุมกะลาเนาะค่ะ ถึงสิเข้ากันดีเนาะค่ะ ค่ะก็ตัดออกมาเรียบร้อยนะคะ เป็นเสื้อคอกลมง่ายๆเนาะค่ะ นี่ก็เย็บบ่กี่ชั่วโมงเองนะคะ แต่ตัดไว้นานแล้ว พอที่นี่บ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะค่ะ งานก็สุมๆอยู่ จักสิงานหยังเนาะค่ะ หลายงานเนาะค่ะ นี่คือเป็นของผู้สูงวัยเนาะค่ะ เสื้อตัวนี้
ค่ะพี่น้อง บ้านไฮ่บ้านนาเนาะค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ เสียงจิ้งหรีดเรไรเยอะมากเนาะค่ะ <laughs> ตกกลางคืนมา นี่คือบ้านนอกบ้านนาขนานแท้นะคะพี่น้อง เสียงจิหล่อนะคะ หรือว่าจิ้งหรีด ก็หัวลมวอยๆออกมาแล้วนะคะ มื้อนี้หนาวแล้ว เริ่มสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ค่ะ หนาวลมห่มผ้าเนาะค่ะ หนาวฟ้าผิงไฟ หนาวใจ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องป้องปาย นี่คือขนุนอบแห้งเนาะค่ะ เป็นของกินยามของว่างเนาะค่ะ ยามเมื่อยมาล้าลอยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ลิลลี่ก็สิมาพ้อพี่พ้อน้องนิดๆเนาะค่ะ พอให้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่มีให้คนผู้ฮ้ายอยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ ลิลลี่ก็สิเว้าแต่คำนี้อยู่เบิดปีเบิดชาติเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณที่เบิ่งแยงกันมาเนาะค่ะ ที่ให้ความฮักความแพงความเมตตากับลิลลี่มาตลอดตลอดนะคะ บ่ว่าสิเป็นพี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆนะคะ ที่ส่งแฮงใจมาให้พี่น้องอยู่ตามทุ่งตามท่าตามไฮ่ตามนาตามฮั้วตามสวนเนาะค่ะ ตามเมืองตามนาตามร้านค้าร้านขาย ที่เบิ่งที่ชมลิลลี่อยู่ ที่ให้กำลังใจกับลิลลี่อยู่นะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ See you again tomorrow. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย